อ๋อก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเองนะครับ MIKARI GOD นะครับ และในวันนี้ผมก็จะมาสอนหา3เคียวนะฮะ ทิบเบิลอ่านไม่ออกนะทิบเบิลเคียวมั้ง น่าจะใช่ทิบเบิลเคียวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อย่างแรกเคียวอันแรกเลยนะ เคียวอันแรกที่ผมจะสอนหาแบบว่ามันง่ายที่สุดละ แบบโอกาส drop ไม่ อันนี้ก็รอเดี๋ยว อันนี้ก็นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะขอตัดไปตอนที่ไปที่เรือเลยแล้วกันนะครับ ผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขึ้นมาบนเรือแล้วนะคะ ก็นั่นแหละนะ ถ้าพูดไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะคะ เจ้าทะเลก็ แซนด็อก ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าแซนด็อกสปาวอีเวนต์10อ่านไม่ออกละ ก่อนแรกนะฮะ ก่อนแรกที่ต้องหาเคียรี คือผมแนะนำนะฮะ ให้ทุกคนเนี่ยเวล500บวกนะในการทำเคียว ทิเบลคือผมได้ตอนเวลตันนะ ใช่ผมได้ตอนเวลตันนะฮะ นานจังเลย ไม่นานหรอกไม่นานหรอกแป๊บเดียวแป๊บเดียว ดูนี่ ให้ทุกคนไปนี่นะฮะ ไปนี่รู นี่ให้ทุกคนมานะ แล้วก็ให้ออกเรือ คือผมแนะนำนะฮะ ถ้าในมือถือหรือในคอมก็ อยากกด shift lock นะครับ อยากกด shift lock ตรงนี้ก็ นั่นแหละ ในคอมมันน่าจะกดได้แหละ ผม ก็เคยเล่นอยู่นะ แต่ไม่ค่อยได้เล่นอะ ไม่ได้ค่อยได้กด shift lock เวลาพอมาเล่นในแบบนี้ ให้ทุกคนมานะครับ ถ้าใครจะทำไว้อยู่แล้ว ก็แนะนำให้เวล300บวกนะฮะ แล้วก็ฟาร์มจนถึง350ค่อยมาเอาเคียว ใช่ ค่อยมาเอาเคียวแล้วก็ อ๋อ นั่นแหละ skill เดี๋ยวผมจะรีวิวเคียวทุกเคียวอ่ะ มันจะมี2 skill แต่ว่าทิโบ เคียวอ่ะ มันมี3 skill นะ ส่วน Big Cat Power เนี่ยก็3 skill เหมือนกัน ก็ให้ทุกคนมาตรงนี้เลยนะฮะ โอกาส drop เคียวสีขาวไว้สิก ไว้เคียว ไว้ ค้างละ ล่าสุดค้างแล้วค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวล่าสุดมันค้างอะไรอ่ะ ผมไม่อยากออก map เลย ให้ทุกคนเนี่ย กด teleport ไปเลย กดตามที่ผมกดเลยละ มันขอโทษด้วยนะคะ มันค้าง นี่เวลก็รับได้เลย 350 เวล350ได้เงิน 30,000 อ๋อ แล้วก็ 56,000 50,000 ส่วนมันไม่เพราะผมจะอันนี้ด้วยนะฮะ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย ถ้าทุกคนมีคูณ2ใช่ไหม ผมจะสอนหาคูณ2ด้วย ให้ทุกคนเนี่ยมี gem ถ้าแบบทุกคนอยากเสีย 25 Robux เนี่ยก็ให้มี 50 gem ซะ แต่ละอันเนี่ย 50 gem อันนี้ก็ 50 gem 25 Robux 25 Robux ทั้ง2อันเลยนะฮะ ซึ่งผมก็ใช้ gem ในการซื้อนะ ก็ดูด้วยนะฮะ มันมีโอกาส มี 50% มั้งในการ drop อะ เดี๋ยวผมจะรีวิว ตายมาก ตายง่ายมากแถม drop ง่ายด้วย พอทุกคนทำเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ก็จะมีที่ set spawn ด้วยนะ ตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นที่ set spawn แต่ผมไม่ set spawn ดีกว่า เคียวที่2ที่หาง่ายมาก ผมจะพาไปหานะ มันก็อยู่เกาะ อยู่เกาะใกล้ๆหญ้าทะเลเลย เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ไปเรียนเลยละกันเดี๋ยวมันจะเสียเวลาคลิปเกินไปเพราะผมไม่อยาก แบบเสียเวลาเกินไปไงตัดไปละ ก็มาแล้วนะก็นั่นแหละ next ไม่รู้อ่านออกหรือเปล่า ให้ทุกคนเนี่ยไปเกาะข้างๆเลย ไปเกาะเวล400นะฮะ ซึ่งโอกาส drop เนี่ยก็ 35% เลย ผมแนะนำให้ไปตีเจ้านะ เจ้าตีง่ายมาก เจ้ามันได้50 gem นะ ไม่ก็100อ่ะ ถ้าคนมีคูณ2แต่ตอนผมตีมันได้101นะ แต่ทำไมก่อนแรกมันบอกได้50อันนี้ก็งงเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่เจ้ามันได้ XP เยอะมากกับเงินน่าจะได้500,000มั้ง ไม่ก็200,000นั่นแหละครับ ให้ทุกคนไปเกาะนูบ ใช่ไปเกาะนูบ อันนี้มารีน อันนี้ก็เกาะ สตาร์เตอร์ ใช่เกาะสตาร์เตอร์ อ๋อให้ทุกคนเดี๋ยวผมจะมาสอนฟาร์มนะฮะไม่ก็ทุกคนก็ไปดูคลิปพี่คนหนึ่งก็ได้ ผมก็ ดูคลิปพี่เขาคร่าวๆแล้วผมก็รู้เลย แต่ผมไม่ได้ดูจบคลิปนะ ผมดูตั้ง ก็ ดูไม่เยอะแหละ นี่นะฮะพอถึงบอส บอสก็ไม่ค่อยโหดนะคะ มีที่รับ quest ด้วย นี่นะฮะที่รับ quest ก็จะมีป้ายบอก อ๋อ yellow เคียวอะ ไม่ ถึงเคียวมันแรงนะเคียวมันแรงผม เคียวมันแรงมากอะมันแรงกว่าเคียวปกติแบบ มหาศาลเลยทุกคน บอสตายแล้วนะฮะ หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนเนี่ย นี่หรือ อย่าบอกนะมันขโมยเรือผมเดี๋ยวดูก่อน ไม่ได้ขโมยไม่ได้ขโมย <laughs> ไม่ได้ขโมยนะเดี๋ยวขอตีเจ้าก่อนนะ ขอตัดไปตอนที่จริง ขอตัดไปตอนที่ตีเจ้าเสร็จก่อนเลยละกันนะ นะ ตัดมาตอนที่ผมตายแล้ว ตัดมาตอนที่ผมตายนะฮะ ก็วิธีนะฮะก็ให้ทุกคนซื้อไปเลยนะ25 เจม ซึ่งผมก็ซื้อไม่ได้ ใช่ผมซื้อไม่ได้ ให้ทุกคนเนี่ย มาสปอนบอสตรงนี้นะคะพอตีบอสเสร็จมันก็จะมีกล่องนี้ก็ ให้ทุกคนกดไปเลยก็จะได้เงิน200,000แล้วก็ XP 300,000แล้วก็10 เจม แล้วก็มีโอกาส drop เคียวนะฮะ ก็ เอ้ยไม่ใช่ ยังไม่จบคลิป เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอตัดคลิปไปตอนที่บอกเลยแล้วกันอยู่ก่อนนี่แหละ ก็ให้ทุกคนมาเกาะสุดท้ายนะ ก็ผมก็อยู่เกาะสุดท้ายอยู่แล้วก็ อ้าวนี่ไงผมตีเจ้าทะเลแล้วมันได้นะ ได้ ไอ้นี่ก็ให้ทุกคนมาซื้อนี้เลยนะซื้อตรงนี้ก็นั่นแหละนะ กดซื้อไปเลยกดคุย คือ ให้ทุกคนดูก่อนนะมันก็ต้องใช้100 gem ใช่มันใช้100 gem คือแพงมากและสำหรับคลิปนี้เอ้ยเดี๋ยวรีวิวก่อนละกัน รีวิวกันละกัน สำหรับใครไม่รู้นะ นี่นะก็ตัว Z นี่ damage แรงมาก นี่ก็นี่ วันนี้ก็เป็นการพุ่งไปทำอะไรก็ไม่รู้ teleport นั่นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย และคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ